มื้อนี้เมื่อยอีกแล้ว
ชุดใหม่แหม ว่าที่ท่วงแต่หลายมือแล้วดิ
มื้อนี้เมื่อยอีกแล้ว
เมื่อยเมื่อย
มันก็บ่ไม่แล้วก่อนไปสอบแต่หลายมื้อแล้วเนาะ
เว้าบ่เว้าบ่ เว้าบ่
มื้อนี้เล่นจังใดก่อจังใดเกิบลาคือตกไปหน้าเวที
เพราะว่านี่เกือบ
เมื่อวานนี้ข้ามมอนิเตอร์
บุรันไปใส่กับบุรันมื้อนี้บุรันไปใส่
บุรันตัวพี่ตัวน้องเด้อ
เสีย
ไอ้ายถามว่าบุรันเจ้าไปไสมาบุรันตอบว่าไปเดินเล่นสวนอาตุทยานบ่จริงบุรันไปขี่
ไปเดินเลย ไอ้ลิติ
อีหลีแล้วบ่เห็นมานั่นเล่นไลน์มาล่ามจำจาไปหาบุรันได้นะ
เลี้ยวหาเลี้ยวหลังว่าไม่เลี้ยวอีหยังบ่ได้แท้เลี้ยวหาบุหลันใครอยู่มาท่านอยู่
เรื่องของเรื่อง เออเรื่องของเรื่องพี่น้อง
พี่น้องเฮาเดินทางต่อ
เว้านัวหัวมวนตามเรื่องความจริง
ใหม่นะ
<laughs> ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องชาว เสลภูมิร้อยเอ็ดค่ะเมื่อนี้เราเดินทางไปกันต่อ
บ้านน้ำแคม
หนองทุ่งม่นอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ เมื่อนี้แบบ
ผู้ใดมาผู้ใดมา
มันยังสู้ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วก็ขี้ใส่ช่วง
บัดวาง <laughs> บัดวางเว้นคือจังไกเงานี่
อีหลี
เจ้าอ่ะ
คอยป่วยอีหลี
เจ้าอย่ามาไก่ข่อยมันสิข่อยหายดีแล้วอย่ามาไก่ อย่าเอาเสื้อมา เผยแพร่
มื้อนี้มื้อวานนี่แม่นวันยาพรมื้อนี้แม่นสุวรรณนั่น
ฮะ แม่นเรื่องใด
ข่อยอยากรู้แค่ว่าหมู่เจ้าพากันไปกินหยังมาไปหยังคือพากันขี้แตกข่อยถามเนี่ย ฮะ
<laughs> เจ้าอย่ามาพูดให้ข่อยดูบ่ดีปานนั้น แต่ละมื้อ
เอา อีหลี
เอา เจ้าบ่เห็นแม่ค้าแก้มแดงที่เขามาขายบักม่วงหอยหลังฮะ
เต้นใหญ่นี่เต้นใหญ่นี่ จักพากันกินหยังเดี๋ยวกะไอ้ตั้มสุภชัยเดี๋ยวกะตายสุภนันท์เดี๋ยวกะแน่นวัญญพร
เออเอา มัน แนวกินมันหลายอย่าง
พากันขี้แตกเดี๋ยวพากันไปกินหยัง
มันกินหลายอย่างจนบ่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุย้อนหยัง
แต่ว่าไอ้ป่วนคือบ่เห็นเราท้องเสียละหมู่ไง
โอ้ยบอลเราของพลาสติกเนาะ
โอ้ยไอ้ปอนนั่นค้อนทุบกับบ่บุ้ม
ไอ้ปอนแล้วกินหยังกับบ่เบียกินแมงวันกับบ่เบื่อไอ้ปอน
ฟ้าพากับว่าบุ่มเจ้าขึ้นมาหมด
แล้วมันเอา
ท้องเราคือถังแก๊ส
เข้าพื้นไหม
แล้ว
ท้องเราคือถังแก๊สนี่บ่
ว่างแล้วกินหยังกับบ่เบีย
เดี๋ยวสั่งไปเก็บของ เดินทางต่อจังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง <coughs> อาการ หมอลำแต่ละคนก็สิ ไอกระหอกกระแหกแน่เพราะว่า สภาพ แต่ละมื้อก็สิเจอฝุ่นเจอควันอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไปบ้านนั่นมาบ้านนี่มันก็ ภูมิประเทศเอ่ยอากาศมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสียงก็สิแหบสิแห้งแน่ก็ต้องขออภัยพี่น้องก็อดสาฟังซอยกัน
ฉันจึงจางเด้อเสียงแห่ง
<laughs> ไปแล้วเก็บของเดินทางต่อขอกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋อเฮาสิไปแวะเฮือนเหลิมรถเฮาเตรียมตัวแดงอีกแล้ว
ฉันจะไปดูกระเบื้อง
เออ <laughs> สิไปเบิ่งกับเบื้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย